สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้ เราก็จะมา พูดคุยในหัวข้อที่ว่า ความเจริญ ของเจ้าพิธี คืออะไร เดี๋ยวนี้ ในเรื่องของ การเป็นเจ้าพิธีบวงสรวงก็ดี หรือเป็นเจ้าพิธีพราหมณ์ สู่ขวัญ ต่างๆก็ดีนะ ในขณะนี้มีผู้คนเข้ามาอยู่ในแวดวงนี้เยอะมาก ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า ในความเชื่อในความศรัทธา ต่อองค์เทพเทวา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในยุคนี้สมัยนี้ นะ รู้สึกว่าจะเพิ่มมากขึ้น นะ เรียกว่าผู้ที่ ชอบสายมูนี่ก็ เหมือนกับ มีความ ศรัทธา มีความเชื่อนะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในแถบโน้นแถบ ชายโขงนะ ติด แม่น้ำโขงฝั่งโน้นนะครับ ตั้งแต่หนองคาย หรือว่าทางอุดร นครพนม บึงกาฬ นะ ชายเรียกว่าชายแดนที่ ติดกับฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ย นะ เรียกว่ามีความเจริญในเรื่องของการ พิธีบวงสรวงนี่เยอะมากเลย นะ เรียกว่า ผิดหูผิดตา ไปจากสมัยก่อน สมัยก่อนนี่เรียกว่า ความเชื่อ เหล่านี้เนี่ยเป็นไป ตามธรรมชาตินะเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้น เวลามีการบวงสรวงอะไรต่างๆก็นานๆที นะก็อาจจะมีการจัดขึ้นครั้งหนึ่ง นะครับตามวาระตามโอกาส นะ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โห เรียกว่าองค์เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยดูเหมือนว่าจะ มาทำหน้าที่กัน มากมาย นะประหนึ่งว่าเทพเทวาทั้งหลายก็ อยากจะมาสร้างบุญสร้างบารมี นะ ยิ่งเห็นคน ทั้งหลายเนี่ย มีความเชื่อมีความศรัทธาหลั่งไหลกันไป นะไปบวงสรวงไปสักการะบูชา องค์นั้นองค์นี้ โอ้โหไม่ว่า จะเป็นองค์พญานาคนะ อาทิเช่น ปู่พญาศรีสุโธนาคราชอยู่ฝั่งไทยนี่ก็ ที่คำชะโนดอุดรธานีก็ที่ ถือว่าเป็นองค์ที่ มีความเชื่อมีความศรัทธา มานานนะ เมื่อสมัยหลายสิบปี นะครับที่คำชะโนดก็มีเรื่องเล่า นะ มี ผีจ้างหนัง นะครับในสมัยนั้นผมก็ยังเป็น หนุ่มๆวัยรุ่นอยู่ก็เคยได้ยินได้ฟัง นะครับ จนถึงสมัยนี้ยุคนี้โอ้โห ที่คำชะโนดผู้คนหลั่งไหลเป็นมากมาย นะนั่นคือจุดหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นความเชื่อมีความศรัทธาของต่อองค์พญานาค นะที่ชื่อว่าปู่ศรีสุโธนาคราชและก็ย่าศรีปทุมมานะ จากนั้นก็จะมีปู่ศรีสัตตนาคราชนะที่นครพนม นะ ปู่พุทธชงปู่ องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชปู่อนันตนาคราช นะ เช่นนี้เป็นต้นเนี่ย นะครับ แล้วก็ช่วงไม่กี่ปีมานี้ปู่อือลือก็ดังขึ้นมา อันนี้พูดเฉพาะในส่วนที่เป็นพญานาคนะ ที่เป็นองค์อื่นอย่างเช่นท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ก็ ดังมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็ดังมาท้าวเวสสุวรรณ ไม่ว่าจะวัดไหนวัดไหนก็ปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่โอ้โห มีการสร้างขึ้นมาบูชาสักการะ ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ที่ศรัทธา ได้มีโอกาสเข้ามากราบมาไหว้นะ อันนี้เท้าความให้ฟังเฉยๆหรอกว่าพิธีการบวงสรวงหรืออะไรต่างๆ ต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับ ได้มีการเรียกว่าก่อตัวขึ้นมานะครับมี ผู้คนมีชุมชนเหล่านี้ขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ก็ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีผู้ที่เข้ามาสื่อสารเป็นตัวกลางจุดนี้นั่นก็คือเจ้าพิธี นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าพิธี ที่มีบุญมีวาสนา ได้มีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่ตรงจุดนี้ นะก็ถือว่า ท่านได้เลือกแล้วนะ หรือว่าถึงวาระท่านแล้ว ที่จะได้มาทำหน้าที่นะเป็นเจ้าพิธี เพราะฉะนั้นก็จึงเกิด เป็นเจ้าพิธีกันเยอะแยะ มีทั้งคนเฒ่าคนแก่มีทั้งคนหนุ่มคนสาว วัยกลางคนนี่ก็มีเยอะแยะนะ ไม่เลือกนะไม่เลือกว่าจะต้องเป็นคนแก่อย่างเดียวแล้ว ในสมัยนี้อย่างที่เราได้เห็น คนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็เยอะแยะนะ ได้มาทำหน้าที่ตรงจุดนี้ นะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของท่านนะ แต่วันนี้เนี่ยจะมาพูดในประเด็นที่ว่าถ้าหากว่าเราได้มาทำหน้าที่ ตรงจุดนี้เป็นเจ้าพิธีแล้วมีบุญมีวาสนาเข้ามาเป็นตัวกลางนะ ระหว่างโลกมนุษย์นะ กับโลกวิญญาณหรือว่าองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ถ้าหากว่าเรามาทำหน้าที่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่า ทำแล้วเนี่ย ชีวิตเรามันดีขึ้นไหมมันมีความเจริญขึ้นไหม นะ จะเอาอะไรมาเป็นตัวชี้วัดว่าเรามาทำ หน้าที่ตรงจุดนี้แล้วมันมีความเจริญมันดีนะมันถูกต้อง นะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาประเด็นนี้มาเล่าให้ฟัง ว่า มันมี ประเด็นใดบ้างที่จะเป็นตัวชี้วัดได้ นะหรือว่ารับรองได้ว่า เราได้มาทำหน้าที่แล้ว ชีวิตของเราดีขึ้นนะ คำตอบนะก็ลองมาฟังดูว่า เราจะมี ลักษณะ เช่นนี้เกิดขึ้นกับเราไหม ความเจริญของเจ้าพิธี มีดังนี้หนึ่ง มีความศรัทธา มีความศรัทธาไม่คลอนแคลนกับการประกอบพิธี นะ มีความเชื่อว่าองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีจริง นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่มาทำหน้าที่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ความศรัทธาหรือว่าความเชื่อเนี่ย นะครับ มันจะตอบตนเองได้เลยว่า องค์เทพเทวาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ที่คน ทั้งหลายเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย แต่ว่าเราเนี่ย อาจจะเห็นหรือไม่อาจจะไม่เห็นก็ได้นะ แต่ว่ามันมีความเชื่อเกิดขึ้นแล้วอย่างแน่นอน นะมีความเชื่อมีความศรัทธา นะ ว่ามีจริง นอกจากนั้นแล้ว เรามาทำหน้าที่ตรงจุดนี้เนี่ย เราจะต้องพิสูจน์ได้ นะ พิสูจน์ได้ด้วยตนเอง จากประสบการณ์ของตนเอง ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริง องค์เทพเทวา มีจริง นะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคำตอบในตัวของตนเองโดยผ่านประสบการณ์ การรู้การเห็นจาก ตัวเราเองนี่แหละเป็นสำคัญ นะ และการรู้การเห็นการมีประสบการณ์ อาจจะมีอยู่ในหลายรูปแบบ เช่น อาจจะได้ยินได้ฟัง จากคนอื่น หรือผู้ใกล้ชิดมาเล่าให้ฟัง นะครับว่าเขาเห็น เขารู้ หรือเขาได้ยินเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะ จากการร่วมพิธีตรงนั้นตรงนี้ นะ มาเล่าให้เราฟังอีกทีหนึ่งแบบนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ ได้รู้ได้เห็นนะ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าเราเองนี่แหละนะ รู้ได้จากองค์ในของตนเอง บางคนก็มีองค์นะบางคนมีองค์ นะครับเพราะฉะนั้น ถึงเวลา นะองค์ของท่านก็จะมาบอก นะมาสื่อสารให้ทราบ นะว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะจะเกิดอะไรขึ้น กับคนนั้นคนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา นะ อะไรพวกนี้ เราก็จะได้ยินได้ฟัง จากตัวเราเองนะ ซึ่งมีองค์ในนั้น มาสื่อสารมาบอกกล่าวเรา นะ จากนั้นแล้วนี่แหละนะครับเมื่อเราได้ยินได้ฟังจากคนอื่นก็ดี จากตัวเราเองก็ดีจากองค์ในเราก็ดี หรือจากญาณของเราก็ดีเนี่ย เมื่อเรา ได้พิสูจน์แล้วนะหลายครั้งหลายครา จนเป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นจริงตามนั้นตามที่ได้ยินได้ฟังมานะครับ เราก็เกิดความเชื่อความศรัทธาดังกล่าวมานั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้รู้ได้เห็น ตรงจุดนี้พิสูจน์ได้ด้วยตนเอง นะครับ จึงเป็นข้อสรุปว่าความศรัทธา จึงเกิดขึ้นจริงกับตัวเรายังไม่คลอนแคลนเราจะมีความมั่นคง ใน จุดนี้นะจุดที่มีความเชื่อความศรัทธาว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าองค์เทพเทวาทั้งหลายนั้นมีอยู่จริง นะครับ ประการที่สอง นะครับ เมื่อประการแรกเกิดขึ้นแล้วประการที่สองก็คือ เราจะเกิดความเคารพ นะ เราจะเกิดความเคารพเราจะมีการกราบมีการไหว้ จากหัวใจจริงๆนะเพราะฉะนั้น เวลาเราได้ไปทำหน้าที่นะเป็นเจ้าพิธี มีเจ้าภาพนะที่มีบุญสัมพันธ์กัน เขาได้เชื้อเชิญเราให้ไปประกอบพิธีเป็นเจ้าพิธี นะอาจจะเป็นพิธีบวงสรวง โน่นนี่นั่น พิธีไหว้ครู หรือพิธีอะไรก็แล้วแต่ที่เราเข้าไปมีส่วนร่วม นะในการเป็นเจ้าพิธี เราก็จะทำหน้าที่ ด้วยความเคารพ นะจากหัวใจจริงๆ ความนอบน้อม นะ ต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คำกล่าวทั้งหลาย นะ มันจะเกิด โยนิโสมนสิการ นะ พูดง่ายๆก็คือทั้งความนอบน้อมความเคารพ ด้วยกายวาจาใจของเรา นะ ตั้งแต่ต้นจนจบบทองค์การบทอะไรต่างๆขั้นตอนเราจะทำด้วยความเคารพ จริงๆออกจากใจ ไม่ว่าจะทำครั้งใดที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับความเคารพจะเกิดขึ้นจริงในหัวใจ นะครับนี่คือประการที่สอง ประการที่สาม เราจะเจริญไปเรื่อยๆเป็น สัมมาทิฏฐิ นะ เป็นสัมมาทิฏฐิคือคิดดีพูดดีทำดี นะครับมันจะน้อมเข้ามาแบบนี้ นะ อันไหนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เป็นความเห็นผิด นะหรือเป็นความเห็นที่ไม่ถูกไม่ตรง มันก็จะ ลดน้อยถอยลงไป นะ เราจะเข้ามาอยู่ใน ระบอบแห่งการคิดการพูด การทำแต่ในสิ่งที่ดี จน เจริญขึ้นไปเรื่อยๆแม้ว่าจะเป็นการทำทาน ก็จะมี ความ เรียกว่า มีจิต นะที่คิดจะให้ทาน นะ เป็นความรู้สึกที่ดี นะต่อการให้ทาน เห็นประโยชน์ ของการให้ทาน ไม่ลังเลสงสัยในการให้ทาน นะ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เมื่อมีโอกาสนะไม่ว่าจะเป็นทานอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นการ ทานให้เงินให้ทองก็ดี จะเป็นการให้ทานเรื่องของ ให้ธรรมะก็ดี หรือการให้สิ่งของก็ดี นะ ก็ล้วนเราเล็งเห็นผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการให้ทานนั้น เป็นทานที่ บริสุทธิ์ เป็นทานที่ออกจากใจเป็นทานที่ต้องการจาคะสละออกไปจริงๆ แล้วก็เห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจริงๆว่า สิ่งที่เราให้ไปนั้นนะ มันจะเป็นผลดีมันจะเกิดประโยชน์ ไม่ได้เกิดเป็นโทษ นะ เพราะฉะนั้นการให้ทานนี้ก็ถือว่าเป็นการสะสมบุญสั่งสมบุญสร้างบารมี นะ การให้ทานเนี่ยนะผู้ให้ทานเนี่ยจะเป็นผู้ที่เรียกว่า ได้เกิดการสร้างบารมี นะมันบารมีก็จะเกิดขึ้นนะ ศีล นะ ศีลของเราก็จะบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าพูดไปแล้วถ้า พูดไปตามศีลที่บัญญัติไว้ก็เป็นศีล5นะศีล8อย่างนี้เป็นต้นที่ฆราวาส ญาติโยมอย่างเราสามารถที่จะทำได้นะ แล้ว ศีลอีกอันหนึ่งเรียกว่าศีล อริยศีลเนี่ย นะ ศีลสังวร เป็นศีลที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ นะเป็นความปกติของกายวาจาใจ นะ เป็นศีลเรียกว่าสังวรสำรวมอินทรีย์อยู่ สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น มันจะเป็นธรรมชาติธรรมดา นะ นี่แหละ ศีลตัวนี้ก็จะบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆนะเป็นความสำรวมอยู่เป็นปกติอยู่ นะ และอีกอย่างหนึ่งก็เจริญในเรื่องของภาวนา นะ การภาวนาการสวดมนต์การปฏิบัติธรรม นะการมีสติตามรู้ตามดูกายใจของเราอยู่เนืองๆนะ เป็นผู้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเนี่ย มีสติ คุ้มครองรักษากายวาจาใจอยู่แล้วเนี่ยมันก็ใช่แล้ว นะต้องเจริญมาแบบนี้ นะครับ เป็นผู้ที่มีความเจริญทางด้านปัญญานั่นแหละ นะครับ เมื่อมีความเจริญทางด้านปัญญาไปแล้วเนี่ยปัญญาของเรามันก็จะเฉลยไปเรื่อยๆว่าอันไหนเป็นสิ่งที่ ควรเจริญอันไหนเป็นสิ่งที่ควรละ นะ อันไหนเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติสั่งสมนะมันก็จะ เฉลยเฉลยเฉลย นะครับส่วนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือเป็นความเชื่อที่ผิดนะ หรือเป็นความเชื่อที่ ยังไม่ละเอียด ยังไม่ลึกซึ้งพอยังไม่ใช่ยังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิมันก็จะลดละลงไปเรื่อยๆ นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเจริญมาแบบนี้ นะเป็นสัมมาทิฏฐิ นะครับ มันจะเกิดความเบาคลายนะ สลายตัวตน สลายอัตตา อัตตาตัวตนของเราจะลดลงไปเรื่อยๆกลายเป็นคนธรรมดา ธรรมดานี่แหละ นะครับ จะไม่ใช่เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนนะ ความโลภ ความโกรธความหลง มันก็จะลดลงเรื่อยๆนะ ไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตนเอง นะ พูดง่ายๆคือถ้าไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นเหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนตนเอง อันไหนที่มันจะ เป็นสิ่งที่จะเบียดเบียนตนเองแล้วเราก็มันก็ไม่เอาละนะ เมื่อ รู้ว่าสิ่งใดที่ไม่ควร เบียดเบียนตนเองสิ่งนั้นก็ไม่ควรเบียดเบียนคนอื่นเช่นเดียวกัน นะมันจะเป็นอย่างนั้น กลายเป็นคนที่อยู่แบบ สบายๆแบบง่ายๆไม่เรื่องมาก นะมันจะเป็นอย่างนั้น ประการที่สี่นะ ก็จะกลายเป็นคนที่รักสงบสันตินะ อยู่ เงียบๆก็ได้นะอยู่คนเดียวก็ได้ นะ รักสงบ ไม่อยากจะปรุงจะแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรมากมาย อยู่กับธรรมชาติสบายๆนะ เป็นคนที่เรียบง่ายไม่ชอบวุ่นวาย นะ นี่แหละ ตรงจุดนี้เนี่ย รักสงบเนี่ย เริ่มที่จะ ไม่วุ่นวายกับคนอื่นหรือไม่ ต้องเรื่องมาก นะ เป็นอย่างนั้น นี่คือลักษณะประการที่สี่ของคนที่ มีความเจริญขึ้นมาแล้วนะ ประการที่ห้า ประการที่ห้าความเจริญของเราที่ทำถูกต้องแล้วนี่นะ จะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์น้อยๆนะ ความทุกข์จะต้องน้อยๆลงไป โดยเฉพาะความทุกข์ทางด้านจิตใจนี่มันต้องง่ายกว่าอย่างอื่นเลย นะ ในเมื่อมันอยู่แบบสบายอยู่ แบบสันโดษรักสงบแล้วเนี่ยนะ ความทุกข์มันต้องลดลงอย่างแน่นอน นะ เป็นอย่างนั้น ความทุกข์มันลดน้อยลง นะ โดยเฉพาะ ความทุกข์ด้านจิตใจนี่มัน เหมือนกับว่าอยู่ นิดเดียว หรือว่ามันแค่กระดิกนิ้วมันก็หายไป อะไรประมาณนี้ นะ เพราะฉะนั้นการที่จะมา ปรุงแต่งให้ตัวเองเป็นทุกข์นะ หรือไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไปเอาผิดเอาถูก กับคนอื่น มันจะไม่มีแล้วจะเอาผิดเอาถูกกับตนเองมันก็ไม่มีแล้วมันเหมือนกันแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะความทุกข์มันก็จะน้อยๆลงไปเรื่อยๆ นะครับจนเรียกว่าเป็นคนที่อยู่แบบ ปกตินะเพราะฉะนั้น <coughs> ก็จะเป็นผู้ที่ สามารถ ในการอยู่คนเดียว นะครับได้อย่างมีความสุข นะความทุกข์น้อยลงไป ในขณะเดียวกันนะ คนที่ ทำได้อย่างนี้เจริญมาได้อย่างนี้เนี่ย องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ท่านก็อยากอยู่ด้วย อยากจะมาเป็นกัลยาณมิตรกับเราด้วย อยากจะมาคุ้มครองรักษาอยากอยู่ใกล้ๆเราด้วย และองค์เทพเทวาทั้งหลายเนี่ย นะ ก็จะเป็นองค์เทพเทวาที่มีความดีที่มีสัมมาทิฏฐิ เช่นเดียวกันมาอยู่ด้วย เนี่ย หรือว่าจะเป็นองค์เทพที่ มีบารมีเยอะๆอยากจะ อยู่ด้วย นะอยากจะอยู่ใกล้ๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่า องค์เทพเทวาทั้งหลายเขาก็อยากอยู่ใกล้คนที่มีบุญมีบารมี อยากอยู่ใกล้ผู้มีปัญญา เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้น5ประการนี้ คือลักษณะของเจ้าพิธีที่ ทำแล้วมีความเจริญ นะ เจริญไปในทางปัญญา นะ เจริญไปในด้านจิตใจ นะ จนสามารถที่จะ สื่อมาทาง ความคิด วาจาการกระทำ นะครับเมื่อได้มีโอกาสได้ไปทำหน้าที่เป็นเจ้าพิธี เป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์ กับองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะก็จะทำได้ อย่างดีแล้วก็เป็นที่ปรารถนา เป็นที่ เคารพนะ องค์เทพเทวาก็เคารพเราเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าเราเป็นคนดี มีบุญมีบารมีมีปัญญา นะองค์เทพเทวาเขาก็เคารพเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อเรา เป็นเจ้าพิธีที่มีความพร้อมมีคุณธรรม มีบารมีอย่างที่ว่า เวลาเราไปทำพิธี องค์เทพเทวาก็อยากจะมาร่วม เมื่อเรากล่าวโองการอัญเชิญท่านไปแล้วเนี่ย ท่านก็เมื่อท่านได้ยินได้ฟัง เรากล่าว นะหรือว่าท่านรับทราบว่า วันไหนเวลาไหนเราจะไปทำพิธีเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าพิธี ในการบวงสรวงหรือการพิธีที่ไหน องค์เทพเทวาเขาก็สามารถ ที่จะล่วงรู้ได้ว่าอ้าว นะพราหมณ์พิธีคนนี้จะไป ประกอบพิธีให้กับ เจ้าภาพคนนั้นคนนี้งานนั้นงานนี้ ที่ไหนเวลาใดเขาก็รู้เหมือนกันนะครับ นะ ในโลกของจิตวิญญาณหรือว่า ในมิติองค์เทพเขา ก็สื่อสารกันเหมือนเรานี่แหละ นะครับว่าจะมีงานใหญ่ที่ไหนจะมีงานสำคัญที่ไหน มีใครเป็นเจ้าภาพมีใครเป็นเจ้าพิธี เรา รู้แล้วนะ ถึงวันนั้นเราเตรียมตัวกันไปนะเราไปร่วมพิธีงานนั้นงานนี้นะ เขาก็สื่อสารกันอย่างนี้เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่า งานนั้นนะครับ เขารู้ว่า เจ้าภาพหรือว่าเจ้าพิธี นะครับเป็นคนที่ เรียกว่าไม่มีสัมมาทิฏฐิ นะพูดง่ายๆก็คือไม่ผ่านนั่นแหละ <laughs> คือไม่ผ่านคุณสมบัติของการเป็นเจ้าพิธีที่ดีเนี่ย เขาก็จะพูดกันเหมือนกันแหละนะครับว่าเขาไม่อยากไปเลยงานนั้นนะ งานนั้นหรือว่างานนี้เนี่ยโอ้ไม่เข้าท่าหรอกนะเขาก็ไม่อยากไปก็คุยกันแบบนั้นเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่ ก็ ลองตรองดูนะครับว่าสิ่งที่กระผมนั้นได้กล่าวไปนั้น มันใช่หรือเปล่า นะมันจริงไหม นะ ถ้าหากว่าตรองดูแล้วมันมีเหตุมีผลนะครับ ก็ลองนำไปใคร่ครวญดู อันไหนที่มันดี หรือว่าอันไหนที่เราคิดว่าเราจะปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำไปเพื่อให้มันถูกต้องเพื่อให้เกิดความเจริญ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอาสิ่งที่เป็นความจริงมาเล่าให้ฟัง นะครับ ความจริงนั้นอาจจะมีรายละเอียดเยอะมากไปกว่านี้แต่ว่า ก็เล่าเพียง ย่อๆก็แล้วกันนะเล่าเพียง ย่อๆเท่านี้เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจง่ายๆ นะครับว่า สิ่งที่เราจะสามารถปรับปรุงพัฒนา บทบาทหน้าที่ของเรา ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์ กับตัวเราเพื่อประโยชน์ ครอบครัวเพื่อประโยชน์ ต่อเจ้าภาพต่อสังคมต่อชุมชนอะไรทั้งหลายที่เราไปเกี่ยวข้อง นะถ้าเรา มีส่วน ในการที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ดีขึ้นแล้วก็ เราก็ควรประพฤติปฏิบัติ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ